ถ้ามีใครเพิ่งผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ งานที่เราทำอยู่คืองานมหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรี at กาญจนบุรี ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สาม พฤษภาคมถึง สิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยเป็นการร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี และหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เข้าเรื่องเนื้องานของสวนเมเปิลเลยค่ะ ว่าไปอยู่ในงานนี้ได้ยังไงนะคะสวนเมเปิลนะคะ ได้รับจัดจ้างจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ที่จ้างให้จัดแสดงสวนไม้ดอก ไม้ประดับและแปลงสาธิตโคกหนองนา พื้นที่ที่สวนเมเปิลได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะถูกจัดสรรมาจากสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยเราจะมีสวนสวยทั้งหมด สาม แปลงด้วยกันค่ะ พวกเราก็เริ่มหาตำแหน่งของงานจากผังโครงการหลักก่อนนะคะ พอวัดได้ระยะแล้วเนี่ยก็โรยเส้นขอบเขต เป็นพื้นที่สวนสวย สาม โซนค่ะ และโคกหนองนาอีก หนึ่ง โซนนะคะ พื้นที่ที่ได้รับจัดสรรโซน เอ นะคะ ขนาดหกคูณสี่สิบ เมตร เป็นพื้นที่ที่แคบและยาว แถมพื้นที่ตรงนี้นะคะ ยังเซอร์ไพรส์พวกเรานักออกแบบอีกก็คืออยู่โซนด้านหน้าทางเข้าเลยค่ะ มันจะทำยังไงได้บ้างนะ ให้ตรงเนี้ยสวยแล้วก็ตะโกนว่าแบบเอ้ยฉันอยู่ตรงนี้นะในพื้นที่ที่แคบและยาวขนาดนี้นะคะ พวกเราเนี่ยอยากให้มันโดดเด่นเตะตาเป็นพิเศษ ถ้าจะจัดสวนแบบธรรมดาแนวราบนะคะ หมดสิทธิ์ตะโกนเลยค่ะ ในระหว่างที่คิดนะคะ ก็เดินเดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้นี่แหละค่ะ แต่มันจะมีการจัดสวนสวยอยู่แบบหนึ่งที่ดูตาการตา นั่นก็คือกำแพงต้นไม้ค่ะ แต่ของสวนเมเปิลนะคะ มันดูธรรมดาไปนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสีเขียวซะส่วนใหญ่ งานนี้ก็เลยจัดเต็มนะคะ ด้วยการออกแบบให้เป็นกำแพงดอกไม้ที่มีความสูงกว่า สี่ เมตรไปเลยค่ะ พวกเราก็คาดหวังนะคะ ว่ากำแพงดอกไม้จะสวยแบบที่ใจเรานึก เพราะการที่ดอกไม้จะสวยได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการเลี้ยงดูในการเจริญเติบโตของเขาด้วยค่ะ ต่อมาในโซน บี นะคะ ขนาด แปดคูณสิบหก เมตร เป็นพื้นที่ที่น่ารักเล็กๆ ขอยกโครงหัวใจมาวางไว้เลยแล้วกันนะคะ คนมาแบบจุกๆถึง สาม ดวง เผื่อว่าใครเห็นหัวใจพวกนี้แล้วจะจำเราได้แล้วจะนึกถึงพวกเราสวนเมเปิลแต่พอยกหัวใจไปวางนะคะ พื้นที่ก็ยังเหลือว่างอยู่ค่ะทำให้พวกเราอยากหาอะไรมาปลูกสักอย่าง หวยก็ไปออกที่ดอกทานตะวันสายพันธุ์ซันบัตค่ะ ลักษณะเด่นก็คือเขาจะมีหลาย ๆ ดอกที่บาน พอบานดอกแรกเสร็จปุ๊บก็จะมีดอกข้างล่างตามข้อต่างๆ บานตามขึ้นมาด้วยค่ะ สวนเมเปิลก็เคยปลูกไปช่วงหนึ่งนะคะ สวยมาก แต่บานได้น้อยวันไปหน่อยประจวบเหมาะกับงานนี้มีเพียง สิบ วันบานสวยพอดีกันเลยค่ะ โซน ซี พื้นที่ที่ได้รับจัดสรรขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบ เมตร เป็นพื้นที่ที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป จากการลงพื้นที่จริงของเราในช่วงที่ผ่านมาอากาศค่อนข้างร้อน และจริงอยู่ที่ภายในงานจะมีเต็นท์ให้หลบร้อน แต่ถ้านักท่องเที่ยวอยากจะเซลฟี่กับสวนดอกไม้ จะหลบร้อนได้ที่ไหนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์นะคะ เวลาที่เปิดงานเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้ว มานั่งนับวันดูค่ะ ไม้เลื้อยประเภทไหน ที่จะสามารถเลื้อยและเป็นร่มเงาให้ได้ เพราะถ้าย้ายไม้ยืนต้นมาลงปลูกก็น่าจะยังไม่มีใบสักเท่าไหร่ นับนับวันดูแล้วนะคะ ก็ขอใช้เป็นน้ำเต้ายักษ์ละกันทำเป็นอุโมงค์ทางเดินตรงกลางก็กว้างสัก หก เมตร เพื่อเป็นพื้นที่หลบร้อน และพื้นที่ด้านข้างที่เหลือเนี่ยก็ยกเอา Maple Garden เฟสสองของปีที่แล้วมาไว้ที่นี่เลยค่ะ โคกหนองนาขนาดพื้นที่ แปดคูณสิบหก เมตร เๆ แต่พวกเราก็ plan เอาไว้ว่าจะใช้น้ำจากโคกหนองนาเป็นจุดสำรองน้ำสำหรับพื้นที่เกษตรแปลงนี้นะคะ จึงต้องคำนวณปริมาณน้ำที่ใช้ต่อวัน จากนั้นนะคะ ก็มาคำนวณปริมาณการจุน้ำของบ่อ จึงออกมาเป็นบ่อหน้าตาแบบนี้ค่ะ เพราะเราก็จะมีการหมุนเวียนน้ำใช้ด้วยนะคะ และโคกหนองนาของเราเนี่ยจะมีชีวิตและสีสันแน่นอนค่ะ เพราะจะขนขบวนความน่ารักความปุกปิ๊กไม่ว่าจะเป็นไก่ห่านแพะมินิปิกมี่และในน้ำก็ต้องมีปลาหมอค่ะ แต่จะเป็นปลาหมอคางดำหรือจะเป็นปลาหมออะไรก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับการออกอีเวนต์ครั้งแรกของพวกเราด้วยนะคะ งานนี้ถ้าใครกลัวว่าจะร้อนให้มาเที่ยวช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ตอนเย็นนะคะ พื้นที่สวนสวยยังจัดให้มีไฟประดับ และภายในงานก็ยังมีคอนเสิร์ตจากศิลปินทุกคืน งานจะอลังการแค่ไหนอะทุกคนที่สำคัญนะ งานนี้เข้าฟรีค่ะ